Holding my hand, stop up and the man on the jukebox, and then we start to dance. Now I'm singing like, do you know I want your love? Your love was handmade for somebody like me.
Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy,
let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. Mm. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body.
ครอบครัวเรามีกันอยู่หกคน เป็นผู้หญิงล้วน นี่คือแม่
แม่อยากเปลี่ยนมือถือใหม่อ่ะ
ใช้เครื่องเดิมมันไปก่อนเลย
นี่แพรวพราวน้องคนเล็ก
ตื่นมา happy birthday แม่ไงคะ
ไพลิน น้องคนรอง
โอ๊ย เน็ตช้าจังวะ โหลดคลิปโป๊ปะเนี่ย
พลอย น้องคนกลาง
มีอะไรให้ช่วยอ่ะ พี่เพชรบอกพลอยได้เสมอเลยนะ
นี่ตะวัน ลูกพี่ลูกน้องที่สนิทกัน จนเหมือนเป็นพี่น้องกันจริง ๆ ไปแล้ว
เขารักพี่เพชรนะ
ส่วนฉัน เพชร พี่คนโตที่บางทีก็โตกว่าแม่ซะอีก
วันนี้วันที่หนึ่งแล้วนะแม่ นี่เงินเดือนแม่ ใช้ประหยัดประหยัดบ้างนะ
โอ้ย
ระหว่างพี่กับน้องมาดูว่าใครจะสวยกว่ากัน ของพี่
ใครจะจริงใครจะชังมันก็ช่างหัวเขาแค่ตัวเรารู้เราช่างเขาปะไรใครจะทักใครจะแช่งใครจะแกล้งใครจะ
ของน้อง
H G
เอ้ยเอ้ยเอ้ยก็เธอน่ะสวย ข้อมือต้องสวยเพราะต้องการก็เธอน่ะมวย ไอ้ที่เก็บไว้ต้องใช้งานก็เธอน่ะ